ยังมีชีวิตอยู่แท้ๆทำไมถึงไม่มาหาข้า เจ้าพูดสิ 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 พูดสิ
ท่านพี่ท่านพี่อย่าท่านพี่อย่าลงไม้ลงมือเดี๋ยวนี่เขาเป็นใครกันแน่เนี่ยฮะ
ทหารสอดแนมกองพันที่6กองทัพเชียนอุยลู่อี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ข้าขอนึกก่อนนะข้าขอนึกก่อน นี่เจ้า คือฐานสอดแนมที่ส่งจดหมายมานี่ เจ้ายังไม่ตาย
สองกองทัพสู้รบกันสหายร่วมรบต้องตายมีแค่เจ้าคนเดียวที่รอด ลู่อี เจ้าหักหลังแล้วหนีไปเจ้าที่ทุกคนยังไม่ใยดีแล้วเจ้าหนีไป
แม่ทัพน้อย ข้าเปล่านะ
20,000 ชีวิตที่มีเลือดเนื้อ เจ้ารู้ไหมว่าพวกเขาตายยังไง
ท่านพระแม่ทัพน้อย
มีข่าวของกองทัพเสวียนเจียไหม
2 วัน 2 คืนแล้ว แม้แต่ลูกอีก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนกองทัพเสวียนเจีย คงจะไม่มาแล้วขอรับ
ท่านบอกว่ากองทัพเสวียนเจียจะมาช่วยให้พวกเรารอ นี่ป่าไป2 วันแล้วได้อะไรมาบ้าง ท่านพูดมาสิ
เฮ้ยร้อยหนานเหิง เห็นแก่ตัว ไม่ความช่วยเหลือนี่เป็นความผิดแม่ทัพน้อยเลย
หากไม่ใช่เพราะเทพสังหารนั่นน่ะพวกพี่น้องคงเปลี่ยนวิธีการรบไปตั้งนานแล้วไม่ถูกล้อมไว้เช่นนี้พอแล้ว ศึกใหญ่กำลังจะเริ่มยังจะพูดให้เสียขวัญอีก หากกำลังเสริมมา ก็ร่วมกันต่อต้านข้าศึกหากกำลังเสริมไม่มานั้นกองทัพเชียนอุยของข้าก็จะสู้ยิบตาจนถึงสุดท้าย
ท่านพ่อ ข้าตัดสินใจแล้ว คืนนี้ข้าจะพาคนไปที่ค่ายศัตรูลอบสังหารฟางเซี่ยวหมิง หากทำสำเร็จ พวกเฮ่อหยวนก็จะเสียขวัญ กองทัพเชียนอุยก็ใช้โอกาสนี้พลิกสถานการณ์ได้ในคราเดียว
ดี
หายเชียนอี20,000 นาย ตายไปพร้อมกับคำครหาว่าแพ้ศึก จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถล้างมลทินได้ ทั้งหมดนี้ ล้วนเป็นเพราะหนานเหิงไม่ส่งทหารไปช่วยในศึกผิงหลง ลู่อี เจ้าบอกข้ามาจดหมายที่ข้าให้เจ้าตกลงว่าส่งไปถึงไหม คนที่ทำให้พ่อข้าตายใช่หนานเหิงหรือเปล่า
มาไปจีนเอาตอนนี้เจ้ารีบพูดสิ แม่ทัพน้อย ข้าผิดต่อท่าน ผิดต่ออดีตแม่ทัพ ทั้งหมดนี้ เป็นเพราะหนานเหิงบังคับข้า
เขาได้รับจดหมายแล้ว เขาได้รับจดหมายแล้ว ว่าแล้วเชียว เดิมทีเขาควรส่งทหารมา ทำไมเจ้าไม่บอกแต่แรกตอนที่กรมทหารตรวจสอบเจ้าไปอยู่ไหนตอนที่กองทัพเชียนวีถูกประณามเจ้าอยู่ที่ไหน
ไม่มีประโยชน์หรอก หนานเหิงมีอำนาจล้นฟ้าใช่ว่าข้าจะไม่อยากพูด แต่ข้าพูดไม่ได้ วันนั้น ตอนที่ข้าเดินทางไกลร้อยลี้ไปถึงเมืองโยเฉิงเขาก็วางแผนเอาไว้แล้ว เขาจะฆ่าทหาร20,000 นายนั่นให้ตายมีเพียงแบบนี้ ถึงจะทำให้เขาได้ความชอบ ไปแต่เพียงผู้เดียว
แล้วหลังจากนั้นล่ะ ในเมื่อเจ้ามาเมืองหลวงได้มีโอกาสมาหาข้านับครั้งไม่ถ้วนนี่ เรือนหลังนี้ได้มายังไง กิจการพวกนี้ด้วยเจ้าเอามาจากไหน เขาซื้อตัวเจ้าใช่ไหม
แม่ทัพน้อย ข้าไร้ประโยชน์ ข้า หนานเหิงพาตัวภรรยาและลูกของข้าไป ข้าจนปัญญาจริงๆ ข้าสมควรตายข้ามันไม่ใช่คน ท่านฆ่าข้าเธอ เขา เฮ้ยนี่อย่าเฮ้ยนี่
ในกองทัพเชียนอุย
อย่า
มีคนมาจับสอพออย่างเจ้าได้ยังไง
นี่ท่านพี่
ข้าฆ่าเขา
ท่านใจเย็นก่อน
ฆ่าเขา
ใจเย็นก่อนฟังข้านะไว้ชีวิตเขาถ้าที่เขาพูดมาเป็นความจริงท่านก็ควรจะไว้ชีวิตเขาให้เขาชี้ตัวหนานเหิงไงฮะ หากแม่ทัพน้อยยังยอมเชื่อใจข้าสักครั้ง ก็ให้เวลาข้าสี่ชั่วยาม รอข้าจัดการเรื่องในบ้านให้เรียบร้อย ข้ายินดีออกมาเป็นพยานชี้ตัวหนานเหิง คืนนี้ยามจือ ข้าจะไปรอท่านแม่ทัพ ที่ป่าเจียงทรงชานเมือง
นี่คือสำนวนคดีทั้งหมดที่เกี่ยวกับศึกผิงหลงในกองทัพเชียนอุย ตอนนี้พยานก็มีแล้ว ขอแค่ได้คำให้การของลู่อีมาก็สามารถลงโทษหนานเหิงได้แล้ว
ท่านพี่ ถึงข้าจะหัวช้าไปหน่อย แต่ข้าคิดไปคิดมา ท่านไม่รู้สึกว่าลู่อีออกมาปุบปับพวกเราตรวจสอบอีกทีดีไหมอ๋ออย่างน้อยเราก็ต้องรู้ให้แน่ชัดว่าหลังจากที่เขากลับมาเขาไปอาศัยอยู่ไหนใช่ไหมล่ะก็เคยเจอใครมาบ้างถ้าเกิดว่า วันนี้ที่เขาพูดไม่ใช่ความจริงล่ะ
ทหารทัพเชียนอุยไม่เคยพูดปด องค์ชายไม่รู้หรอกว่าศึกครั้งนั้นข้าผ่านอะไรมาบ้างและไม่มีทางเข้าใจว่าสิ่งที่ข้าทำตอนนี้มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่
ท่านพี่ ข้ารู้ ล้างมลทินให้กองทัพเชียนอุยสำหรับท่านแล้วสำคัญกว่าอะไรทั้งนั้น
เรื่องนี้องค์ชายไม่ต้องมายุ่ง รอให้ข้าล้างมลทินให้ท่านพ่อและวิญญาณวีรบุรุษเชียนอุยได้สำเร็จกำจัดพวกหนานเหิงให้สิ้นซาก องค์ชายก็รอนั่งบัลลังก์อย่างมั่นคงเถอะ
แต่นั่นก็
องค์ชาย องค์ชาย ท่านแม่ทัพใกล้จะถึงยามจือแล้วขอรับ
เฮ้ยท่านพี่เข้าไปด้วยเข้าไปด้วยรอข้าด้วยสิ เฮ้ยอย่าเดินเร็วแบบนั้น
ให้ตายสิ ท่านว่า นี่รอมาหนึ่งเคอแล้ว ทำไมไม่เห็นแม้แต่เงาเลยล่ะ
รอ
ฮะนี่ ท่านว่า เขาคงไม่เปลี่ยนใจหรอกใช่หรือเปล่า ฮะ
รอ
เดี๋ยวรอข้าด้วย ฮะ นี่ใครเนี่ย
ผิดปกติถอย พวกเจ้ามาอยู่นี่ได้ไง
นั่นมันศพนี่ ท่านระวังด้วยนะ
ทำไมถึงฆ่าลู่อี
พี่ชาย ข้าพูดไปหลายรอบแล้วพวกเราไม่รู้จักลู่เจียลู่อีอะไรนั่นจริงๆพวกเราแค่ผ่านมาตอนเดินผ่านมาเขาก็ตายไปแล้วท่านไม่มีตาก็น่าจะมีหูนะ
ข้าจะถามเป็นครั้งสุดท้าย นานเหิงสั่งให้พวกเจ้าสองคนฆ่าปิดปากใช่ไหม
เฮ้ยชักช้าลีลาอยู่ได้เกี่ยวอะไรกับคนอื่นด้วยถ้าท่านอยากมีเรื่องก็ลงมือตอนนี้เลยไม่ต้องไปทำเป็นขู่หรอก
อย่าพูดมาก
ท่านแม่ทัพ สองคนเนี่ยสนิทกับหนานเหิงมาก อย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกคงจะเหมือนกับสร้างกวานเฮ่อที่ไม่ยอมเป็นพยานให้พวกเรา ข้าทิ้งไปเลยดีกว่า
ไม่ ต้องเก็บพวกเขาไว้เป็นพยาน เบื้องหลังของศึกผิงหลง คือชีวิตของชาวบ้านสามเมืองและทหารทัพเชียนอุย20,000 นาย ครั้งนี้ข้าจะไม่ปล่อยนานหึงไปง่ายๆ เหมือนคดีเจียงหนานแน่
ทุย คิดใจพวกเราช่วยเป็นพยานเท็จสินะฝันไปซะเถอะ ทหาร20,000 นายที่ตายไปมีคนเจ้าเล่ห์อย่างท่านเป็นแม่ทัพเนี่ยสวยไป8 ชั่วโคตรจริงๆ
ผู้ที่ไม่เคารพกองทัพเชียนอุย ตาย ใช้ของพวกนี้ ต้อนรับการสอบสวนเรื่อง ของทั้งสามกรมตามลำดับ ข้าจะต้องให้พวกเขาสารภาพทุกอย่าง ต่อหน้านานเหิงให้ได้
ท่านพี่ ท่านพี่ ถ้าพวกอาหลงอาหูไม่ได้โกหกถ้าพวกเขาไม่ได้ฆ่าคนจริงๆล่ะ
ใครฆ่าลูกอีไม่สำคัญ ที่สำคัญคือข้าต้องการพยาน ให้ฝ่าบาททรงคิดว่า นางเหินเป็นคนฆ่าทหารสอดแนมที่ส่งข่าวในวันนั้นปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยนี้ลงไป แบบนี้ ฝ่าบาทถึงจะเชื่อว่า ความผิดทั้งหมดในศึกผิงหลง เป็นแผนการของหนานเหิงเพียงผู้เดียว
ดังนั้น ท่านทรมานพวกเขาเพื่อบังคับให้พวกเขาชี้ตัวพี่เจ็ดเหรอ
คดีเก่าที่เจียงหนานเมื่อ3 ปีก่อนถูกสร้างกวนเฮ่อขุดออกมา ตอนนี้อาหลงอาหูอยู่ในมือข้าใช้วิธีเดิม ขุดคดีเก่าที่ผิงหลงขึ้นมาก็ใช่ว่าจะไม่ได้
ท่านพี่ ท่านเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อก่อนท่านไม่ได้เป็นแบบนี้เมื่อก่อนท่านไม่เคยทรมานเค้นให้สารภาพ
เมื่อก่อนข้าไม่เคยถูกญาติมิตรหักหลังท่านพ่อและพี่น้องร่วมรบถูกหนานเหิงฆ่า
ไม่แต่ต่อให้เป็นแบบนี้ท่านก็จะกลายเป็นคนแบบหนานเหิงไม่ได้นะให้พวกเขาหยุดก่อนเถอะ
องค์ชายเป็นคนที่เอาแต่หลบอยู่ข้างหลังข้าดีแต่พูดแต่ไม่กล้าทำ มีสิทธิ์อะไรมาว่าข้า
ข้า
ข้าได้เตรียมสำนวนคดีที่เกี่ยวข้องกับศึกพิงหลงไว้แล้วพรุ่งนี้จะไต่สวนร่วมกันกับทั้ง3 กรม
ท่านพี่เฮ้ยท่านพี่นี่ตอนนี้เสนาบดีเก่าตายแล้วลู่อีก็ตายแล้วจดหมายขอความช่วยเหลือไม่รู้ว่าอยู่ไหนพยานหลักฐานก็ไม่มีแล้วกรมอาญาก็มีแต่คนของหนานเหิงต่อให้ท่านตรวจสอบคดีเก่าอีกครั้งแล้วท่านจะได้เบาะแสอะไรที่ต่างออกไป
นี่ก็ต้องการความช่วยเหลือจากองค์ชายแล้ว
งั้นท่านจะให้ข้าทำยังไง
องค์ชายแค่พูดทุกอย่างที่เห็น และได้ยินหลังจากพบลู่อีออกมาตามความจริงก็พอ ฝ่าบาทเชื่อใจองค์ชายที่สุด ขอเพียงเจ้าเอ่ยปากก็เท่ากับว่ามีคำชี้ตัวของลู่อี บวกกับอาหลงอาหู ที่เป็นพยานว่าหนานหึงฆ่าคนปิดปาก ก็เพียงพอจะทำให้เขาต้องชดใช้เรื่องที่เกิดขึ้นในพิงหลงแล้ว ทำไม องค์ชายไม่ยินยอมเหรอ
ข้า
ข้ากับทุกคนในทัพเชียนอุยไม่ว่าจะอยู่ในสนามรบหรือที่ศาลาว่าการเมืองทุกสิ่งที่ทำ ล้วนเพื่อปูทางให้องค์ชาย คิดไม่ถึงว่าพอเอาเข้าจริง เจ้ากลับอ่อนแอขนาดนี้
ท่านพี่ ท่านพูดแบบนี้ไม่ค่อยถูกนะ ท่านต่อสู้ในสนามรบแล้วก็เพื่อความมั่นคงของต้าจิ้งท่านรับใช้ศาลาว่าการเมืองก็เพื่อความสงบสุขของราษฎรทำไมท่านถึงพูดว่าทำทุกอย่างเพื่อข้าล่ะ
ตอนนี้องค์ชายก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เอาแต่ยกเรื่องคุณธรรมในใต้หล้ามาสั่งสอนข้าแล้ว
ไม่ใช่
เจ้าเกลียดหนานเหิงที่สุดไม่ใช่เหรอ ทำไมพอถึงเวลาที่ต้องสู้กับเขาจริงๆเจ้ากลับปอดแหก
ไม่ใช่ข้าแค่คิดว่าท่านใช้กลวิธีของหนานเหิงมาจัดการหนานเหิงการชนะแบบนี้มันถือเป็นการชนะจริงๆเหรอ
วันหน้าตอนที่เจ้าขึ้นครองราชย์ ก็จะรู้เองว่าชนะอย่างไรไม่สำคัญ ตอนนั้นสามกรมไต่สวนร่วมกันเรื่องออกหน้าต่อกรกับหนานเหิงข้าจัดการเององค์ชายจะหลบอยู่ข้างหลังข้าเป็นองค์ชายน้อยแสนบริสุทธิ์เหมือนเมื่อก่อนนี้ก็ยังได้ เพียงแต่ เจ้าเป็นพยานเพียงคนเดียวที่เคยเจอลูกอีเป็นความหวังเดียวที่ข้าจะพลิกคดีได้ หากเจ้าไม่ยอมเป็นพยานให้ข้า งั้นต่อไป ก็ไม่ต้องเรียกข้าว่าท่านพี่อีก
อะโถ ข้า ท่าน
ไป องค์ชายโปรดอภัยด้วย
นี่
ยังไม่ออกไปอีก
ครับ
ฮะ สวรรค์ จีเสียง เจ้ารู้สึกไหมว่าท่านพี่เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไป จนน่ากลัวมาก เมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ ตั้งแต่เล็กจนโตเขาไม่เคยตะคอกใส่ข้าแบบนั้นเลย ที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่มีทางลงโทษมั่วๆโดยไม่แยกแยะถูกผิด เป็นเพราะอะไรกันแน่เขาถึงได้กลายเป็นแบบนี้กันน่ะ ช่างเถอะ พูดไปเจ้าก็ไม่เข้าใจอยู่ดี พวกเจ้าก็เหมือนกันหมด คิดว่าข้าเป็นคนโง่ที่ไม่รู้อะไรเลย คดีที่ท่านพี่ยังคลี่คลายไม่ได้ ข้าจะเข้าใจได้ยังไง
องค์ชาย ท่านคือองค์ชายไม่ใช่คนโง่ อยากทำอะไรก็ทำ
จีเสียง ขอบใจนะ เจ้าพูดถูก ข้าเป็นใคร ข้าเป็นคนที่สวรรค์เลือกไงล่ะเย้ ข้ารู้แล้ว เขาเป็นลูกผู้พี่ของข้าถึงยังไงข้าก็ไม่สามารถเห็นเขากระโดดเข้ากองไฟได้ต้องรีบกลับตัวกลับใจ นี่ก็คือหน้าที่ ของคนที่สวรรค์เลือกมายังไงล่ะ ไป